ไม่ยังได้รสชาติอะไรโบโลน่าเลยเฮียเอ้ยมันโคตรอร่อยอะ
เออผมเคยเป็น ผมแม่งก็เคยเป็น
โบโลน่ามันอร่อยอะไม่อยากหยุดกินเลยเฮียเอ้ยพลรถเป็นอะไรอะรถเป็นอะไรอะ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนรถดิเราพอกแต่ละวิดเหรอ
เออใช่ใช่อ่ะเอา
เอาไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
สลับสลับสลับ สลับ
กูเอาคันนี้ไป go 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 go
เหี้ยต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยพลพี่กำลังกลับไปหาแกไปพล เฮ้ย
อ๋อไอ้เหี้ยลืมกดปุ่ม
เฮ้ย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  โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นตอนนี้ประชาชนเขากำลัง อ๋อ
ไปดิรอเหี้ยเลยเร็ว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  เร็วเร็วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกิดเหตุการณ์จราจรรถติดแล้วไอ้คนด้านหลังไม่น่าคว่ำไปแล้ว ดูดิ
ไอ้พล เอานั้นไม่ใช่แกเหรอ
ไม่
แต่งตัว
นั่นมันตัวปลอม
แต่งตัวแม่งเหมือนชิบหายเลยเฮ้ย
ผมก็ว่างั้นแหละแม่งเหมือนผมชิบหายเลย
แหมแหมแหม รถเอา
รถติด
โอ้ยรอดีกว่ารอดีกว่า
ติด
เห็นแม่งอยู่ไกลๆอ่ะเฮีย
เหี้ยรถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
go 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 go
เออไม่จะชินชนกันอยู่นะหยุดก่อนหยุดก่อน ไอ้เหี้ยเราก็ค่อยๆไป แม่งก็ชนกันอยู่ดีชิบหาย
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยแม่งเสียวอ่ะโอ้ย เดี๋ยว
ว่าเสียวอะไรมันเป็นแค่เกมเดี๋ยวก็เกิดใหม่ได้
ไม่กูเสียวรถมันตกรางเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยกูเร่งเครื่องว่ะเร่งเครื่อง
อุ้ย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 
เอาเหี้ยเร่งเครื่องมากเกินไป
ฮันแน่ชอบเร่งเครื่องเปล่า ไอ้บอล
เอาเหี้ยรถติดอย่างนี้
ไอ้บอลรถกูมันหยุดไม่ได้ รถกูมันหยุดไม่ได้ อ่านี่หยุดได้
ไอ้เหี้ยรถผมไม่ก็หยุดไม่ได้แถมกูรั่วไปแล้ว
เห็น ไอ้เหี้ย เห็นแม่งไกลๆแล้วไอ้เหี้ย เอารถเอาเชียร์แล้วรถกูชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วรถกู รถ
ไอ้เหี้ยโศกนาฏกรรมนายพลคิดสั้น
ชิบหายแล้วไอ้พลรถกู
เออ
รถกูคว่ำเชียแล้วเอ้ยมีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้วเออช่างแม่งเริ่มใหม่ก็ได้วะ <laughs> แม่งตกอย่างนี้เลยอ่ะ เฮียไหนพลอยู่ไหนวะไปด้วยกันไหม
นี่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อได้กำลังเสริมเหรอ
ไอ้เหี้ยมันไส้ตามไปขึ้นรถแม่งเลย
ได้
stop ไอ้สัตว์ stop เป็นเหี้ยอะไร ขาดความอบอุ่นเหรอ
เฮ้ยพลพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว เร็ว
คันเร่งรอ
เร็ว เร็วดิวะ
ไปเร็วไปเร็ว
เอ้ยพลมาไหนๆก็มาด้วยกันละ นี่ไงเอาสองคนไปเลย
รอคันใหญ่ไปเลย
หรูๆ
เราไม่ต้องรอคันใหญ่
เอ้ยไปสิ
ไปดี
ไปสิวะ
เดี๋ยวกดปุ่มเขียวให้ เออ
เออ
ไอ้เหี้ยเหมือนสอนเด็กป.1 ใช้เครื่องยนต์
<laughs> สอนเด็กป.1 ใช้เครื่องยนต์อ๋อ ไอ้พล
ไปดีโง่
<laughs> แกลองไปทำอย่างงี้ดิแกกระโดดไปไอ้รถคันข้างหน้าไอ้หน้าสุดๆเลยอะเอาเฮียหาย
ไอ้ นี่ความเหี้ยอะไรมันเหี้ยอะไรกัน
ไอ้พลกดลูกศรมันดิเอา
โอ้ย
อ้าวด่ากูเหรอ อ้าวมึงด่ากูเหรอ คุยเลยสัตว์
ใช้มาแล้วใช้มาเร็ว
ไหน เฮ้ย
มาเร็วกูอยู่ตรงรางรถเนี่ยก่อนที่เขาจะมา
เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็วเขามาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยพลไป
เร็วเร็ว เร่งเครื่อง
เฮ้ยอาตมาเร็วๆอาตมา
อาตมา
หัวล้าน <laughs> หัวล้านที่ไปเลย
อันนี้น่าจะเป็นแอมเคมากกว่า
เร็วๆอาตมาเดี๋ยวไอ้เฮียนั่นมันไม่จอดอะไอ้พลเร่งเครื่องดิเร่งเครื่องเตรียมกำลัง
กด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 
พล
ไอ้ปุ่มแดงรู้เลย
<laughs> เร่งเครื่องเต็มกำลังพล
เพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยกดเต็มแล้วแหละ
เอามันสุดได้แค่นี้เหรอวะ
กดลูกศรไปข้างหน้ารอแล้วเนี่ยอ่ะพี่ลองกดดิ
กดละเดี๋ยว กดของไอ้เฮียนี้ได้ไหมไอ้เฮียกดยากว่ะนะเอาเฮ้ยเอาว่ะ
เอา อาตมาคิดสั้น
เฮ้ยพล
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยอาตมาคิดสั้น
ชิบหายแล้วพล เราจะไปรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุด stop stop ไอ้เหี้ยไม่ stop ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ล่วงไป
โอ้ยสติชีวิตวุ่นๆกับนายพล
ชีวิตมันกับได้พลเหรอ
ไปด้วยไปด้วยเร็ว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 
เฮ้ยพล
แหม
รอก่อน พลเร่งเครื่องเต็มกำลัง
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไป
เอา รถเอา
ไอ้ดีโง่ เป็นเหี้ยเลย
เอา
ตัดความอบอุ่นเร่งเครื่องแม่ง
เร่งเครื่องเต็มกำลัง
แล้วถ้าเกิดกดถอยรถจะเป็นไงวะ
ถอยเต็มกำลัง
โอ้ยกด
เอา จังหวะนี้นะพลจังหวะนี้แหละ
อ๋อ
อ๋อ อะไรมึงเนี่ย อ่ะ เอาเข้าไปเอาเข้าไปอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยพลเต็มกำลังเว้ย
เต็มกำลังกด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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ต้องคว่ำเหมือนครั้งที่แล้วอีก
<laughs> มันต้องคว่ำอ่ะ
เดี๋ยวไม่ก็คว่ำอีกเดี๋ยวชะลอรถก่อน
ชะลอรถ
เร่งเครื่องเร่งเครื่องแล้วก็ ไป เร็วไอ้สัตว์นี่เร่งเครื่องสุดแล้วเนี่ย โคตรช้าเลยอันนี้นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยล้าง ไอ้เหี้ยรถไม่ระบุ
รถ
อะไรวะ ไอ้เหี้ยรถไม่ทราบบุคคล
รถเอาวะรถผีวะอะไรวะ
เดี๋ยวพี่ดูด้านซ้ายด้านซ้ายด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ไหนไหนไหน
เอาที่อะไรวะ
ไอ้เหี้ยวุ่นวายชิบหายเลย
ดีแล้วที่เราออกมาจากไอเหตุการณ์ภัยพิบัติตรงนั้นได้
เออไอเหตุการณ์บัดซบไอ้เหี้ย
พี่เรากระโดดกระโดดปุ๊บพี่หลุดแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยอ้อ
ระวังหลุดระวังหลุดระวังหลุด
อ้อ อ้อโอ้ยไม่ทัน
ระวังหลุด อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
เฮ้ยเออใช่อย่าเสี่ยงไอ้เหี้ยจังหวะนี้แหละการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลการตัดสินใจลงทุน เฮ้ยได้ละได้ละ
เอากระโดดได้ โอ้ยเหี้ยรถคว่ำ
โอ้ อะไร
ไอ้เหี้ยรถแรงเกินรถคว่ำเลยเหี้ย
เฮ้ยพลเร่งเครื่องเต็มกำลังเว้ย
แล้วหนึ่งกำลังกดก่อนแล้วค่อยกดไป
สนุกมากไหมไอ้พวกนี่ เฮ้ยไอ้พลจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้ไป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 เร็วไปเร็ว
เดี๋ยวเอาคันนี้เลยพลรู้
รถคันใหญ่เร็ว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 รถคันใหญ่เร็ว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 ความ speed ให้เร็วที่สุด
นั่ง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 
ไอ้สัตว์ ไปดิเราพ่อดาร์บินนะ
เฮ้ย โอเค
ไปแท็กซี่ไม่รับส่ง
เอาไอ้เหี้ยนี่บักอีก เอา เฮ้ย
อ่ะรอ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 
เราจะผลักดันไปเรื่อยๆเว้ย เราจะทำเพื่อบ้านเมืองซิตี้วองอ้าว
ไม่ต้องทำเบื้องว่าเบื้องอะไรไอ้เหี้ย
โอ้แม่งเอ้ย เออพอ
เอาเหี้ยไปดองละ
เอา ไอ้เหี้ย โอ้ยชาตินี้กูจะไปได้ไหมเนี่ย
รู้ว่ารถแม่งออกแต่เราก็ยังนั่งอยู่เนาะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เพื่อนแม่งออกแม่ง
เฮ้ยพลเดี๋ยว
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยพล
อะไรอะไรอะไร
มาเอา
อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นฮะ
อ่ะพลขึ้นรถ เราต้องไปแล้ว we have to go
ไปแล้ว
นั่งรถ
เอา
พลขึ้นรถนั่งรถ โอเค
ไอ้เหี้ยแล้วผมแม่งยืนเนี่ยนะ
อ่ะหวังว่าจะไม่ตกนะโอ้ยกว่าจะเอารถออกมาได้ <laughs> รถติด
นี่ครั้งนี้เราต้องแบบเราต้องยุบหนอพองหนอเราต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยว
เดี๋ยวเหมือนตอนนั้นอะพอรถแม่งหายไปปุ๊บแม่งพุ่งแล้วแม่งรถคว่ำเลย
<laughs>
นั่น
เอ้ยเดี๋ยวหยุด
อย่าร่วงอย่าร่วงอย่าร่วง
เร็ววิ่งมา
เอาไว้อย่างเดียวอย่าร่วง ถ้าเกิดร่วงนี่ชิบหายเลย
มันนั่งได้ไหมวะ
ค่อยๆไปมันนั่งได้เฉพาะคนเดียว
ไป ก่อนที่จะมีหมานุษย์ตัวอื่น
ชะลอรถก่อนชะลอรถ
<coughs> งูมันกระช้าเกิน
อันนั้นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปอันนี้มันอาจจะเป็นทางขึ้น <laughs> เออนี่แหละ ไอ้พลเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม
หยุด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 แล้วก็ปรับเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกดรัวๆเลยแล้วกัน
โอ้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 
เชื่อไหมเดี๋ยวผมไม่จะต้องตกรางก่อน เตรียมจากเตรียมจากลาโลกผมได้เลย เดี๋ยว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 
Fuck เดี๋ยวกูรู้วิธีไล่แฮกแล้ว
หมันไส้
พลเอาเลย
อืม
เต็มกำลังเลย
คือแบบเออหมันไส้หมันไส้
โอ้ยรถไม่
เออกดแม่งเลยเออคืออะไร ไอ้เหี้ยผมแม่งคนชั่ว2021
โอ้ยแล้วข้างล่างเป็นเฮียอะไรไปหมดแล้วเนี่ย แล้วชาตินี้จะได้ไปไหมเนี่ยไอ้เฮีย กูไปเล่นเซิร์ฟอื่นและไอ้เฮีย
อืม
เดี๋ยวก่อนไป
ไอ้เหี้ยแต่ผมแม่งชอบไอ้ตอนที่ฉากผู้หญิงมันช้ามากคือมันหยุดรถใช่ไหมผมแม่งก็กด stop แล้วก็เร่งเครื่องไอ้หลังจากนั้นมันพุ่งไปเลย
เออไอ้พลดูพล
เออ
ดู ขึ้นไหม
ห่วย แล้วก็หนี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 ไปแล้วหนีหนีหนี
นี่ go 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 go